รายงานผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาขั้นเงินเดือนครั้งที่สองของนายจิรศักดิ์ ภูลวิเชียร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารงานในรอบ หก เดือน หนึ่ง โรงเรียนบ้านกะทะ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี จนส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงขึ้นดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ อาร์ ที สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมทั้งสองด้านได้ เก้าสิบสามจุดสามสาม คะแนน ระดับประเทศมี เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สอง คะแนน มีผลต่าง ยี่สิบจุดสามหนึ่ง คะแนน จึงมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดสอง ผลการทดสอบระดับชาติ National Test หรือ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รวมทั้งสองด้านได้ หกสิบแปดจุดสองเก้า คะแนน ระดับประเทศมี สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด คะแนน มีผลต่าง ยี่สิบสี่จุดสามสอง คะแนน จึงมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ และสูงเป็นอันดับหนึ่งของเครือข่ายชุมพลบุรีสาม หนึ่งจุดสาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test หรือ โอ เน็ต เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมทุกรายวิชา สี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด คะแนน ระดับประเทศมี สี่สิบสองจุดหนึ่งสาม คะแนน มีผลต่าง หนึ่งจุดเก้าสี่ คะแนน จึงมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ และสูงเป็นอันดับสองของเครือข่ายชุมพลบุรีสาม สอง การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านกะทะได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่บ้าน เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อในผู้เรียนและสถานศึกษา สาม นอกจากนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านกะทะได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ความสำคัญในการอ่านออกเขียนได้ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ ได้ดำเนินการบำรุงซ่อมแซมอาคารเรียนที่เกิดความชำรุดเสียหาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ห้า ได้ดำเนินการจัดทำห้องคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการสืบค้นข้อมูล หก จัดทำห้องน้ำให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล โดยการดัดแปลงแท้งเก็บน้ำดื่มที่ชำรุดมาเป็นห้องน้ำให้นักเรียน งานที่ได้รับมอบหมายในรอบ หก เดือน หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครือข่ายชุมชนบุรี สาม ประกอบไปด้วยโรงเรียนสามัคคีศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านซาด โรงเรียนบ้านเมืองไผ่กระทุ่ม และโรงเรียนบ้านโนนสัง สอง ร่วมเป็นคณะกรรมการนิเทศการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ในระดับอำเภอ ของโรงเรียนในตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สาม ดำเนินการตามโครงการลดภาระการใช้จ่ายของผู้ปกครอง โดยการเยียวยาเงินจำนวน สองพัน บาท ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สี่ ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาภายในสถานศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งโรงเรียนที่ได้รับการนิเทศประกอบไปด้วยโรงเรียนสามัคคีศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านงิ้ว และโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนนจาน และสุดท้ายเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาความดีความชอบ เพื่อเลื่อนค่าตอบแทนประจำปีของพนักงานราชการและลูกจ้างประจำ ครั้งที่สอง เพื่อให้มีความถูกต้อง โปร่งใส และเป็นธรรม ขอขอบคุณทุกท่านในการรับชม